สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำครึ่งหลังพฤษภาคม 2567 นะคะ ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม เราเริ่มต้นกันนะคะว่ามันมีดาวกี่ดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังที่จะขยับเข้าไป และดาวต่างๆที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ในเรือนกดุมภะในเรือนตนุลักษ์เนี่ยเขาอยู่กันมายาวนานและเราอาจจะเรียกเขาว่าดาวดึกดำบรรพ์อยู่ตั้งแต่ต้นปี อย่างเช่นดาวพระเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออยู่ตั้งแต่เดือนก่อนอย่างเช่นดาวพระเกตเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังในเรื่องการเงินการงานความรักเกิดอะไรขึ้น แต่ก็จะต้องบอกว่าเสากุมรักของชาวลัคนาและราศีกุมภ์เนี่ย ก็ต้องเตือนกันอยู่เสมอ เพราะหลายคนจะไปฟังนู่นฟังนี่แล้วเสากุมรักจะต้องทุกข์ใจ เสากุมรักของคุณเป็นวินาศก็จริง แต่แสดงว่าเอาดีในเรื่องของงานวินาศทั้งหลายได้ งานการต่างประเทศอะไรทั้งหลายได้ เพราะมันเป็นอะไร เพราะมันเป็นอุดมนระและเป็นองค์เกณฑ์ ดาวสองดวงนี้มันหมายถึงว่าเจ้าชะตาจะใช้วิชาความรู้ความสามารถพรสวรรค์พรแสวงของคุณเนี่ยในการตั้งหลักปักฐานสร้างชื่อเสียงหาหลักทรัพย์ คือคุณจะมีความคิดความอ่านที่มันแปลกไปจากคนทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างองค์เกณฑ์นระเนี่ย อย่างดาวพระเสาร์เนี่ยกุมเข้าไปเป็นเอกนระเกณฑ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะได้ทรัพย์สมบัติมรดกอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าแห่งที่ดินนะ ก็อาจจะมีแววพวกนี้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้นะคะ ลัคนาราศีกุมภ์เนี่ย จังหวะนี้อะแอดทวนให้ก่อนก็ได้ ดาวพระอังคารของคุณหรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็ทับเรือนกดุมภะนะคะ พระอังคารทับเรือนการงานอยู่ในเรือนกดุมภะแสดงว่า เป็นลักษณะของคู่สมพล ส่งผลดีในเรื่องการเงินในขณะที่เจ้าเรือนตนนะคะดาวพระราหูเนี่ยเข้าไปสู่ราศีมีนในลักษณะที่อยู่ในลักษณะของคนที่ปรับตัวเก่ง ดูทิศดูทางเก่ง ระยะเวลานี้มันเงินเข้าอยู่แล้ว นี่คือดาว3ดวงที่เขาอยู่ ดาว4ดวงที่เขาอยู่ตรงนี้มานาน ซึ่งถ้าจะเจาะลึกถ้าอยากฟังลึก ประวัติของดาว3ดวงนี้เวลาที่เขาเข้ามาเนี่ย4ดวงเนี่ย เจ้าตาไปหาเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเกศพระเสาร์พระอังคารพระราหูแอดทำหมดแล้วลึกถึงดาวพื้นดวงเกิดด้วย คนไม่รู้ดาวพื้นดวงเกิดว่าอยู่จุดไหน คุณยังฟังครบได้เลยเพราะมันละเอียดละออแอดเชื่อว่าคุณได้อะไรจากคลิปนั้นแน่ๆถ้าเกิดคุณฟังจบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยช่องแอดจะรู้เลยว่าแอดอาจจะทวนนิดๆหน่อยๆไม่ได้เจาะลึกอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไทยละเอียดให้เสมอนะคะ ทีนี้เราเข้ามาสู่ว่าวันที่ 21 พฤษภาคมเนี่ยพระศุกร์เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ เขาจะขยับเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะ ในลักษณะที่พระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนพันธุตรงเนี้ย คือศุกร์ เป็น เรือนอยู่ในเรือนที่ 4 ของราศีของคุณ เพราะฉะนั้นพระศุกร์จึงเข้าเป็นอุดมเกณฑ์ พระฤหัสจึงเข้าเป็นอุดมเกณฑ์ พระพุธอยู่ในนี้ 25 พฤษภาคมจึงเข้าเป็นอุดมเกณฑ์จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เป็นอุดมเกณฑ์ ลัคนาราศีกุมภ์ปรากฏว่าคุณมีดาวอุดมเกณฑ์ทั้งสิ้น 4 ดวงครบองค์ เอาตรงไหนมาไม่ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ เอาตรงไหนมาทุกข์ท้อ จำเอาไว้เลยว่าอะไรก็ตามที่มันยากลำบากโดยที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย โดยที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำกรรมใหม่ของเรานั่นคือเรื่องของบุพกรรม กรรมเดิมของเจ้าชะตาที่มันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในกรณีที่แบบว่า โอ้โห แอดบอกว่ามันเข้าอุดมเกณฑ์ทั้งหมด ทำไมมันยังไม่ดีอีก แสดงว่าเราต้องทำไมคะ ก้มหน้าก้มตา ทำสิ่งที่ดีต่อไปไม่ตกหลุมตกร่อง กรรมร้ายในอดีตส่งผลทำให้พบเจอเรื่องเลวร้าย ในสิ่งที่เราไม่ได้ปั้นแต่งขึ้นมาเลย เจ้าชะตาบอกแอดคอเป็นเอ็นเลยว่าไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยบูลลี่ใคร ไม่เคยพูดจาใส่ร้ายใคร ไม่เคยทำใครลับหลัง ทำงานก็ทำสุจริต เพราะฉะนั้นกรรมร้ายนั้นในอดีตส่งผลมาให้เจ้าชะตาพบเจอเรื่องร้าย แต่กรรมดีในปัจจุบันเนี่ยจะทำให้คุณรอดพ้นเรื่องเลวร้ายนั้นเสมอไป แอดถึงพูดเสมอไง ประคับประคองตั้งใจทำกรรมใหม่ที่ดีให้มันต่อเนื่องนะคะ แล้วมันจะจัดการวิบากกรรม กรรมดำ วิบากดำ กรรมเก่าในบุพชาติก่อนของเราที่เราไม่เคยหลีกเลี่ยงได้เนี่ยจัดการได้เสมอ นะ เพราะฉะนั้นอย่างดาว64เข้าสู่ภพเรือนพันธุเนี่ย โอ้โห บ้านช่องห้องหอนะคะ เพราะอะไรล่ะ ก็มันเป็นอุดมเกณฑ์มันจะไม่มีความทุกข์เลยอะระยะเวลานี้แม้มฤตยูอยู่ด้วยเนี่ย เจ้าชะตาก็ประสบความสำเร็จ พูดผิดทำอะไรผิดก็ปรากฏว่าประสบความสำเร็จอยู่ดี ลักษณะของดาวอุดมเกณฑ์มันคืออุดมไปด้วยคนที่เข้ามาช่วยเหลือกับเจ้าชะตา คนที่เข้ามาช่วยเหลือล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องอะไรคะ โชคลาภความสำเร็จ ลาภะกดุมภะ คู่ครองคนรัก เพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชา ผู้ใหญ่ นะคะ ลูกน้อง นะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบางคนได้มรดกเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เพราะอะไร มีเกณฑ์ได้มรดกเป็นที่ดงที่ดินด้วยนะคะ ได้เช่นกัน เพราะว่ามรณะพันธุในลักษณะที่เป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ย อย่างดาวพระพุธในช่วงปลายปลายเดือนคือประมาณ 25 พฤษภาคม มันจะไปเป็นลักษณะของดาวที่ต้องอ่านว่ามรณะพันธุพันธุเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีหลักฐานบ้านช่องที่ดินอาคารยานพาหนะทรัพย์สิน นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ มีโอกาสที่จะได้โชคจากสิ่งเหล่านี้ด้วย ตัวเจ้าชะตาบางทีได้มรดกจากคนที่เป็นญาติสนิท หรือบิดามารดาให้เจ้าชะตาเป็นผู้รับผลประโยชน์ ญาติมิตรมีหลักฐานมั่นคงจนเจ้าชะตาเนี่ยพึ่งพาได้ เขาฝากเจ้าชะตาทำงานหรือเขาช่วยเหลือเจ้าชะตาในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่เหนือการคาดหมาย แล้วลักษณะของดาวอย่างนี้นะคะ จะส่งผลให้เจ้าชะตาบางคนเนี่ย ได้รับเงินประกันจากกรมธรรม์ ได้รับเงินแบบครบรอบ หรือได้เป็นผู้บรรจุชื่ออยู่ในผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นคู่กองคนรักพ่อแม่อะไรเงี้ย เขายกทรัพย์สินให้ มันไม่ต้องมีการจากเป็นจากตายกันก่อนก็ได้นะคะ เรื่องพวกนี้มันคือแบบยกประโยชน์ให้ตั้งแต่แรก เพราะคนสมัยนี้นิยมที่จะจัดการก่อนที่จะจากไป นะคะ ในส่วนของพระศุกร์วันที่ 21 เนี่ย เข้าสู่ภพเรือนพันธุ และลักษณะก็เป็นอุดมเกณฑ์เหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้ พอเป็นอุดมเกณฑ์ พระศุกร์ก็ส่งผลดีเต็มพลังให้กับเจ้าชะตาเรียกว่าช่วงนี้บ้านรถที่ดินทรัพย์สินมา นี่มันสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นลัคนาราศีกุมเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เจออะไรดีๆเลยนะ คุณไปผูกดวงหาลัคนาใหม่ตามหลักสุริยญาตนะคะ คือช่องใครก็ผูกดวงตามนั้นนะคะ บางคนก็บอกว่าหนูบางทีก็เป็นธนู บางทีก็เป็นกุม หนูจะเอาอันไหนดีแอดมิน ช่องแอดยกเว้นแต่ว่าคุณฟังจากราศีได้ด้วย ฟังจากลัคนาได้ด้วยนะคะ มันเป็นเหตุผลทางตำราของใครของมันนั่นแหละ จริงๆ คนที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์ หรืออยากจะฟังเรื่องพวกนี้นะคะ ถ้าคุณหาเหตุผลมากๆแล้วมันตอบไม่ได้นะ คุณข้ามตรงนั้นไปเลย แอดไม่ได้สอนให้คุณไม่มีเหตุผลนะ แต่บางเรื่องมันครูบาอาจารย์เขาทำสถิติมา คุณจะไปไล่เรียงจากครูบาอาจารย์ที่เขาจากไปแล้วเหรอ แล้วการเก็บสถิติต่อมาคือคนรุ่นแอดที่เก็บสถิติต่อมาแล้วท่องจำต่อกันมาแล้วมันได้ผล เพราะฉะนั้นน่ะการสงสัยตรงนั้นน่ะมันดูไร้ประโยชน์ ไร้สมองแล้วก็ไร้เวลาที่มันไม่มีเวลาที่จะไปสงสัยเรื่องนั้น ถ้าเกิดเราท่องตามครูบาอาจารย์แล้วมันเกิดเรื่องนี้สถิตินี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ อย่างของช่องแอดเนี่ยหลายคนฟังจากราศีแล้วบอกแม่นกว่าลัคนาก็มี บางคนมีคนมาถามว่าต้องการอยากรู้เหตุผลทำไมช่องอื่นเขาฟังจากลัคนาแต่ช่องนี้จะฟังราศี ก็เหตุผลตรงนี้แอดบอกไปแล้วไงว่าเพราะแอดไม่เชื่อในเวลาเกิดของทุกคนแล้วราศีก็มีพระอาทิตย์เป็นจุดกำเนิดอยู่แล้วนะคะ มันคือดวงในพื้นเกิดของคุณคือมันใช้ จุดพยากรณ์ที่เป็นของคุณอยู่แล้ว นั่นคือเหตุผลส่วนตัวของแอดอะคุณจะฟังไม่ฟังก็เรื่องของคุณนะคะ แต่ต้องบอกว่าลัคนาราศีกุมเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้อะไรเลยในวันที่คุณมีดาวอุดมเกณฑ์ครบทั้งหมดแอดยืนยันเลยว่าคุณไม่ใช่กุมแน่ๆแม้จะเป็นดาวรวมหรือไม่คุณก็เป็นกุมที่แบบว่าดาวพื้นดวงเกิดอยู่ในอริมรณวินาศอยู่ในจุดประและจุดนิดอยู่ในจุดที่ไม่เป็นผลดีกับดวงชะตาเลยซึ่งมันแบบว่า1ในล้านคนที่ดาวทั้ง10ดวงจะอยู่ในทิศทางแบบนั้น ต้องทำกระทำกรรมเก่าที่มันแบบย่ำแย่มากแต่โดยรวมทั้งสิ้นแอดจะไล่ให้ไปหาลัคนาใหม่ นะคะแล้วแน่นอนว่าคุณคลิกเข้าไปใต้คลิปนี้ก็ได้หรือคุณจะอ่านคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้มีเส้นทางให้คุณไปหา เจ้าชะตาต้องเข้าใจว่าการฟัง YouTube อ่ะแอดไม่ได้ผูกดวงให้ทุกคนเพราะว่าแอดไม่ได้รับทำนายนะคะถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บทุกคนจะขวนขวายรู้จักตัวเองรู้จักดาวตัวเองแล้วจัดการดาวตัวเองเป็นเหมือนตามหน้าปกเลยรู้ทิศรู้ทางดาวแล้วคุณจะรู้จักพัฒนาดาวของตัวเองให้พาตัวของคุณเองไปประสบความสำเร็จ ถ้าจุดเริ่มต้นน่ะ คุณทำไม่ได้คุณก็ต้องไปพึ่งนักโหราศาสตร์ที่เขาเรียนมาทางนี้ให้ผูกดวงหาลัคนาให้แล้วก็ดูตามตำราของเขานะคะซึ่งไม่ใช่แอดไม่ได้รับดูตรงนั้นนะ ดังนั้นแอดรับประกันได้ว่าลัคนาราศีกุมช่วงระยะเวลาเนี้ยทิศทางชีวิตมันดีกว่าปีที่ผ่านมามากเอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้อะไรดีเลยมันก็มีดีกว่าที่ผ่านมามาก เอาแค่พระศุกร์ดาวเดียวในตอนนี้ให้ผลดีในทุกประการทุกความหมายของชีวิต เจ้าชะตาจะเป็นศิลปินศิลปะจะเป็นผู้สร้างโรงมหรสพโรงแรมรีสอร์ทบ้านเช่า คุณจะได้ทั้งหมด ความรักก็สดใสสวยงามมักจะได้ความรักที่เกี่ยวพันกับญาติญาติแนะนำให้ ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้จะส่งเสริมความรุ่งโรจน์อุดมสมบูรณ์คือแค่ศุกร์ดาวเดียวมันเต็มไปด้วยสุภาและความหวังอ่ะจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ การให้คุณเนี่ยเต็มทุกประการไปพบเจอกับพฤหัสก็พฤหัสเป็นอะไรพฤหัสเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ พฤหัสเป็นการเงินลาภะเพราะฉะนั้นถามว่ามีเกณฑ์ถูกหวยไหมก็มีอย่างที่สุดแล้วลัคนาราศีกุมอ่ะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์นะคะเพียงแต่ว่าพระพุธหรือเจ้าเรือนปุตตะของคุณมันเป็นมรณะด้วยมันก็อาจจะเป็น หวยใต้ดินหวยบนดินหวยต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีมันจะเป็นแบบว่าลูกหลานบริวารจับให้ อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปุตตะอยู่ในเรือนพันธุในลักษณะคู่ธาตุน้ำตัวเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยต่อให้เกิดมาไม่สวยไม่รวยไม่อะไรนะฟุ้งฟิ้งสติปัญญาสูงมีแต่คนพอใจมีแต่คนรักใคร่มีแต่คนเข้าหา นะไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะคะต้องบอกว่าลักษณะของเจ้าชะตาในช่วงนี้คือใครเห็นใครรักพักที่ไหนคนก็ชมประมาณว่าสุขมหาอุดเลย นะคะ แล้วคุณคิดดูว่า ภพเรือนที่4เนี่ย มันก็เป็นภพเรือนที่ ช่วงระยะเวลาเนี้ยมันบางคนนะเกิดเรื่องของการโยกย้ายแอดว่าการโยกย้ายของเจ้าชะตาเนี่ยมันมีมาแล้วตั้งแต่ตรงนี้ นะคะ ระยะเวลานี้มันเป็นการอยู่นิ่งและของเจ้าชะตา เป็นการอยู่นิ่งพัฒนา ตัวเจ้าชะตาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วก่อนหน้านี้ที่พระพุธกับพระศุกร์อยู่ในเรือนสหัสสะ เกิดการเปลี่ยนแปลงระยะเวลานี้เลยเป็นการลงหลักปักฐาน ไอ้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเจ้านายลูกน้องอะไรพวกเนี้ยนะคะ ถามว่ามีไหม ถ้ามีก็เป็นไปในทิศทางที่ดี แต่แอดว่ามันมีตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นพระศุกร์ในเรือนนี้เนี่ย แทบจะปิดประตูแล้วก็ขังโชคลาภความสำเร็จไว้กับตัวเจ้าชะตาเลย นะ เป็นทิศทางที่ดี พอพระฤหัสกับศุกร์มาเจอกัน แอดก็ต้องบอกว่า มันก็จะเป็นลักษณะที่ เจ้าชะตาประสบความสำเร็จอย่างมาก ในเรื่องของการพูด การเจรจา สติปัญญาที่แจ่มใส ชื่อเสียงที่เกรียงไกร คู่ครองที่ดี และเหมาะสมกับตัวเอง นะคะ ถ้าเป็นหญิงก็น้องแก้มบุ๋มเลยนะคะ ระยะเวลานี้คือคู่ครองก็จะให้แก้วแหวนเงินทองของมั่นอะไรเต็มไปหมดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นน้องแก้มบุ๋มเหมือนกัน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติจากเจ้านายแบบป้าติ๋ม คือแอดก็จะเทมาทางลัคนาราศีกุมอยู่เสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแอดมองเนี่ยก็มันมีเรื่องของความสุขสบาย แล้วก็ฉลาดด้วย พลิกแพลงในการทำมาหากิน มีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆ มีผู้ให้ความเมตตาเข้ามาเสมอ ทั้ง 5 กับ 1 และ 5 กับ 6 จะประมาณนี้ ทีนี้ในลักษณะที่ 5 กับ 4 พระพุธเนี่ยเข้าวันที่ 25 เนี่ย มันก็จะเป็นคุณสมบัติด้านดีคือ ฉลาดเรียนรู้ไวแจ่มใส ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ มั่นคงแข็งแกร่งนะคะ ในช่วงนี้คือมันเต็มไปด้วยความสุขเห็นไหม ดาวของชาวลัคนาราศีกุมเต็มไปด้วยความสุข เสียอย่างเดียวนิดเดียวคือวินาศอยู่ในเรือนตนุรักษ์ ดังนั้นแอดจะทำนายไปเทไปด้านดีก็คือ เจ้าชะตาบางคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ก็มีความสุขกับการอยู่ไกลพี่ไกลน้องไกลบ้านแหละ ระยะเวลานี้กุมที่อยู่ไกลบ้านอาจจะมีการซื้อที่ดินซื้ออะไรที่มัน นะคะ ลงหลักปักฐานคู่ครองซื้อให้ลงเป็นชื่อเจ้าชะตา การันตีว่าเขารักจริงไม่ทิ้งแน่นอนแบบนี้คือคู่ครองคนรักรักมากนะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุอะ ก็ต้องบอกว่าคู่ครองคนรักอะ ให้บ้านให้ที่พากันประสบความสำเร็จอะนะคะ รวมถึงว่าช่วงระยะเวลานี้คู่ครองหุ้นส่วนของเจ้าชะตาเนี่ยดำเนินธุรกิจและประสบความสำเร็จนะคะ เป็นหุ้นส่วนดำเนินกันร่วมกันทำงานกับคู่ครอง ได้บางคนก็ญาติพี่น้องก็แนะนำมาซึ่งเรื่องของการทำงานที่ดี ตัวเจ้าชะตาระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นระยะเวลาที่คู่ครองเนี่ยมอบทรัพย์สินให้ แต่งงานและประสบความสำเร็จ มีหลักฐานมีบ้านช่องนะคะ คู่ครองคนรักญาติมิตรญาติคุณญาติเขาโอสนิทกัน มีการแบ่งปันผลประโยชน์ต่อกันคือมันราบรื่นลงตัว แต่ทีนี้ต้องไปเช็คดาวพื้นดวงด้วยสำหรับบางคน อย่างเช่นคุณอยากจะเช็คพระเสาร์คุณก็ไปฟังพระเสาร์ย้ายพระอังคารย้ายพระราหูย้ายนะคะ พระศุกร์ทำแล้วพระพุธวันที่ 25 ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน พระอาทิตย์ทำแล้วพระฤหัสทำแล้วมฤตยูทำแล้ว คุณไปเช็คก่อนว่าคุณขัดข้องที่ดาวไหน คือถ้าเกิดดูดวงแล้วตีโพยตีพายแล้วคุณไม่เข้าใจการดูดวงทาง YouTube อะแอดว่ามันเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของคุณนะไม่ได้เกี่ยวกับใครแอดอย่างมากก็กดบล็อกนะคะเพราะทุกวันนี้เนี่ยแอดจะ ไม่อยากให้แฟนช่องไปด่ากัน สมมุติว่าเขาเข้ามาอันนี้ปุ๊บแฟนช่องแอดก็จะโมโหแล้วก็ด่าแอดไม่อยากให้แฟนช่องแอดอะมีวจีกรรมร่วมกับคนที่แบบคิดลบขนาดนั้น เจ้าชะตา ทุกอย่างเนี่ยมันไล่หาได้ด้วยตัวเองได้ อย่างเช่นแอดจะแนะนำเทคนิคนะคะสำหรับคนที่แบบว่าแล้วไปฟังตรงไหนอะแล้วจะฟังครบไหมล่ะที่แอดบอกดาวย้ายอะ คือบางทีช่องแอดต้องขยันฟังเพราะแอดขยันทำให้ฟังเพราะแอดไม่อยากจะไปดู แบบดวงตัวต่อตัวของกับเจ้าชะตาแต่แอดอยากให้มันออกมาปุ๊บโครงมันมีประโยชน์กับคนที่มันกว้างขึ้น เจ้าชะตาแค่กดฟังมีเวลาก็กดฟังจะฟังตอนกินข้าวจะฟังตอนออกกำลังกายจะฟังตอนขับรถอย่างอยู่กรุงเทพรถติดก็ฟัง นะคะมันจะได้ระวังตั้งรับได้วิธีการหาคือเจ้าชะตาสมมุติว่าคุณราศีกุมอย่างเงี้ยคุณเข้าไปที่หน้าช่องแล้วคุณเข้าไปที่คำว่าพอดแคสต์แล้วคุณคลิกเข้าไปที่ราศีกุมมันจะขึ้นเรียงมาเลยเป็นกุมอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นพฤหัสอาทิตย์เนี่ยมันจะอัปเดตอยู่ข้างบนนะคะ ทีนี้เรามาแยกการเงินการงานความรักสุขภาพกันได้ ในส่วนตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยด้วยพระเสาร์เป็นองค์เกณฑ์เนี่ยแอดว่าระยะเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะค้นหาตัวเองและบางทีอาจจะรู้แล้วว่าตัวเองชอบสันโดษหรือชอบการทำงานที่อยู่คนเดียวหรือระยะเวลานี้คุณชอบทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวินาศแล้วปรากฏว่ามันไปในทิศทางที่ดีวินาศก็แบบว่าคุณอาจจะมีกิจการที่แบบไปรับรีโนเวทหรือไปทำงานที่มันเกี่ยวกับรับเหมาเช่าช่วงอ่ะการซ่อมการแซมการต่อเติมการตกแต่งบ้านช่องอ่ะเป็นสถาปนิกเป็นวิศวกรอะไรพวกนี้ก็ได้หรือช่วงระยะเวลานี้คุณชอบทำงานคนเดียวแล้วคุณก็ไปเกี่ยวข้องคุณก็ไปสอบติดเป็นนักวิจัยคุณเป็นคนทำงานในห้องลับห้องแลบของโรงพยาบาลคุณทำงานอยู่ตรงจุดไหนก็ได้ที่มันอยู่คนเดียวคุณจะไปเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้แล้วประสบความสำเร็จและมีความสุขกับพวกนี้เหมือนกับค้นพบตัวเองจริงบางคนก็ชอบทำงานเบื้องหลังเป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นผู้จัดการแต่ไม่ค่อยออกหน้าดันให้ลูกน้องโด่งดังนะคะตัวเจ้าชะตาบางทีช่วงระยะเวลานี้ถามว่าดาวอุดมเกณฑ์อย่างนี้มีเกณฑ์ทำงานได้รับผลดีกับเรื่องลับๆไหมมี มีเกณฑ์ใต้ตรงใต้โต๊ะใต้ข้อศอกอะไรก็มี ดังนั้นต้องเลือกเอานะคะ เงินใต้โต๊ะไม่ใช่เงินที่จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและยืนยาว เพราะมันไม่ได้บริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ถ้างานเบื้องหลังงานไม่เปิดเผยพวกนั้นมันเป็นพวกเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนเป็นสายลับเป็นสายสืบนะคะ หรือทำงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ พิธีกรรมอะไรต่างๆ แอดก็บอกได้ว่าก็เป็นจังหวะของชาวลัคนาราศีกุมที่จะทำพวกนี้แล้วเกิดเรื่องของความร่ำรวย บางคนทำงานแบบแอดต้องบอกว่าบางคนเนี่ยหาวิธีการทำงานใหม่ๆ เช่นอยู่ดีๆก็ทำเป็นกลุ่มทำเป็นกรุ๊ปจัดระเบียบบ้านรับจัดระเบียบบ้านรับเหมาเช่าช่วงจัดการบ้านช่องใครรกก็ไปทำบางคนช่วงระยะเวลานี้ฉันสะสมความรู้มามากพอแล้วฉันก็เลยอยู่บ้านแล้วก็ทำคลิปรีโนเวทบ้านทำคลิปสร้างบ้านนะคะ เหมือนไอ้มันจะมีบ้านหลังหนึ่งอาจจะไม่ได้อะเขาจะเป็นคนที่ทำบ้านของเขาด้วยสองมือของเขาเองเลยนะ ก็กระดานอะตรงนี้ทำอะไรนะคะเขาเรียกว่าฉิ่งช้าให้ลูกโต๊ะกินข้าวนอกบ้านอะไรเงี้ยบ้านทองกวาวอ่ะแอดชอบดูมากเลยนะเพราะแอดเป็นคนที่ชอบทำงานเกี่ยวกับงานช่างนะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยระยะเวลานี้ก็อาจจะไปทำงานผันตัวเป็นสายออนไลน์แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันปังอ่ะคนอื่นทำยากแต่เจ้าชะตาทำปังบางคนทำงานเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกอ่ะเรียบร้อยหรือบางคนช่วงระยะเวลานี้ไปเกี่ยวกับพิธีกรรมพระเกศกุมลักษ์นะจิตเขาเรียกว่าจิตอำนาจบารมีมาในช่วงระยะเวลาอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จดีดังนั้นมันเลยมีการปรับเปลี่ยนไงนะคะมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมและนำพามาซึ่งเรื่องของเงินทองและโชคลาภลัคนาราศีกุมเนี่ยในเรื่องของการงานก็เป็นอย่างแอดมินบอกละเป็นการงานที่บางทีค้นพบด้วยตัวเองเป็นการงานที่แบบทั้งประเทศทั้งจังหวัดละกันประเภทอาจจะยากหรือไองานประเภทนี้จะต้องนึกถึงคุณหรือแบบงานอะไรอย่างเช่นแบบถ้าเกิดจะต้องซ่อมเกี่ยวกับเรื่องของไฟรถยนต์ให้มันสว่างแล้วก็ไม่แทงตาจะต้องเป็นคนนี้เนี่ยอยู่หมู่บ้านนี้ต้องนึกถึงคนนี้เลยหรือถ้าเป็นช่างของ Honda ที่ไม่ใช่บริษัทจะต้องเป็นช่างคนนี้อะไรเงี้ยคือคุณจะมีความสามารถเฉพาะตัวแบบนั้นช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปทำงานไปศึกษาไปค้นคว้าไปหาความรู้เพิ่มเติมแอดบอกเลยนะมันเป็นดวงเมตตามหานิยมเป็นดวงเมตตามหาเสน่ห์มีแต่คนช่วยเหลือขนาดคู่ครองคนรักยังตามใจแล้วแอดบอกเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดินทรัพย์สินมีเกณฑ์การซื้อการขายการได้มาไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกเมืองไทยมันได้หมดตัวเจ้าชะตาเนี่ย ระยะเวลานี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหลายอย่าง นะคะ บางคนเนี่ยทุกข์ท้อใจอะไปดูซิพระศุกร์เป็นกาลีไหมตรงนั้นตรงนี้ แล้วอย่าท้อใจนาน เวลาที่เราตกหลุมตกร่องเนี่ยเราเดินมาดีๆเอาช่วงนี้ดันตกหลุมตกร่องเนี่ยแอดบอกนะเจ้าตาถมถมถมสู้พยายามพยายาม ตรงนี้มันไม่ได้ไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มันจะขึ้นอย่างนี้ คุณเชื่อแอดสิ ในวันที่แบบว่า มันตก เราก็นอนเลย พักก่อน รอให้เวลาผ่านไป เวลาผ่านไปมันก็เดินเท่านี้แหละค่ะ มันไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างนี้ คนเราเนี่ยเวลาเจอวิกฤตมันจะมี2ประเภทค่ะ นอนรอให้วิกฤตมันผ่านไปก่อน กับสู้ตอนนั้นเลย ไฟตอนนั้นเลย ให้มันรู้กันไปเลย สำหรับคนกลุ่มที่แบบว่ารู้สึกว่ามันปัญหาชีวิตมันมาเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะ จังหวะนี้ถามว่า ในเรื่องของการเงินนะที่เข้า อะก็การเงินที่เข้ามันก็จะเป็นการเงินประเภทที่แอดบอกเจ้าตาไว้แล้วว่า ตัวเจ้าตาช่วงเนี้ย มักจะได้ค่าเขาเรียกว่าอะไรค่านายหน้า เรื่องของการติดต่อสื่อสาร นะคะ และตัวเจ้าตาเองเนี่ย ลักษณะของดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยมันอยู่ในเรือนพันธุ พอกระดุมพระไปอยู่ในเรือนพันธุก็ต้องบอกว่าเจ้าตาหาเงินเก่งและทรัพย์สมบัติส่วนมากมันมาจากบรรพบุรุษมรดกเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ มรดกที่ดินทรัพย์สินก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ทำการจัดสรรที่ดินหรือเจ้าตาไปเกี่ยวข้องกับงานที่มันเกี่ยวกับบ้านพักหอพักรีสอร์ทที่ดินให้เช่าอาคารร้านค้าโรงแรมที่มันเป็นเกี่ยวกับที่ดินทรัพย์สินหรือทำงานโรงแรมที่เป็นเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามหรือทำงานธนาคารไฟแนนซ์คือสถานที่ทำงานมันใหญ่โต บางคนก็มีรีสอร์ทมีบ้านพักมีการจัดสรรที่ดินนะคะส่วนมากพวกนี้ก็จะต่อยอดมาจากรายได้จากพ่อแม่และค่อนข้างมั่นคงด้วยนะ บางคนก็มีรายได้จากกงสีบางคนก็มีรายได้จากการร่วมทุนร่วมหุ้นกับญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานด้วยกัน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะ ความรักของชาวลัคนาและราศี กุมภ์นะคะ ต้องบอกว่าความรักมันมาทาง เขาเรียกว่าได้ดีทุกประการอะความรักมาทางเครือญาติหรือไม่เครือญาติก็เห็นด้วยทั้งหมด นะคะพี่ป้าน้าอาแบบเห็นและชอบถึงเวลาแต่งงานไหมมีโอกาส นะคะและบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณมีคนรักอยู่แล้วในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าทำอะไรก็เข้ากันคุยกันก็เข้ากันระยะเวลาที่แต่งงานสมหวังทุกประการทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์ นะคะเจ้าตาเนี่ยถ้าเป็นโสดระยะเวลานี้คนก็เข้ามาเยอะมาก เข้ามาให้เลือกเยอะแยะนะคะแต่ต้องระมัดระวังว่าชะตาชีวิตจะไปพัวพันสำหรับผู้ชายที่เป็น ที่มีคู่ระวังไปพัวพันกับผู้หญิงอื่นมากกว่าภรรยาของตัวเอง คือบางทีมันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์ฉันชู้สาวก็ได้อาจจะเป็นแบบเจ้านายเป็นผู้หญิงแล้วก็ต้องขับรถขับราไปให้ดูแลเจ้านายมากกว่าดูแลภรรยา ประมาณอย่างนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ ดาวพระศุกร์เนี่ย หรือดาวเจ้าเรือนสู่พระเนี่ย ไปอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็ การทำงานหรือว่าเรื่องของความรักของเจ้าชะตาบางทีมันก็ไม่มีเวลา เพราะเอาเวลาไปทำงานหมด นะคะ เจ้าชะตาในช่วงนี้เนี่ย ไอ้จะประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรก็ช่างอะนะ ประสบความสำเร็จประมาณนั้น แต่บางทีมันเหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีเวลา ให้คู่ครองคนรักเลย ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ จัดสรรเวลาให้ดีนะคะ นะ จริงๆแล้วลัคนาราศีกุมก็มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่วินาศกุมลักษ์แล้วนะ แล้วก็ยังมาสู่ภากุมพันเรือนพันธุเนี่ยมีการโยกย้ายอยู่เหมือนกัน เจ้านายผู้ใหญ่ความรุ่งเรือง แล้วก็การทำงานร่วมกับคู่ครองหรือการเดินทางไปพร้อมกับคู่ครองเลยก็ได้ มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่ว่าแบบบางคนไปเรียนเมืองนอกแล้วก็โยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานเมืองนอกโยกย้ายถิ่นฐานอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าคนรักคู่ครองเนี่ย ของเจ้าชะตาเนี่ย ต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปด้วยกัน แล้วคนนี้เนี่ยพร้อมที่จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จหรือคือเขาจะไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานอะไรของคุณเลยอะ เป็นแต่ส่วนเสริมนะ ต้องเรียกว่าคู่ครองคนรักค่อนข้างดี แล้วมีความขยัน มีความอดทนที่จะก่อร่างสร้างตัวไปพร้อมกับเจ้าชะตา แต่แอดว่าไม่ใช่ก่อร่างสร้างตัวหรอก รวยต่อรวยนะคะ ถ้าเกิดแบบเจ้าชะตาเป็นคนจนแล้วเขาอีกฝ่ายหนึ่งรวยกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะมาช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วลัคนาราศีกุมอ่ะ มันเป็นปีแห่งความสำเร็จของคุณ เป็นปีที่คุณจะแบบทำตัวใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใหม่ กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะ ฝ่าฟันนะ ดาววินาศกุมเรือน แต่มันเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยแอดว่า ให้ฝ่าฟันไปในทิศทางของการงานที่แอดบอกแล้วกัน อย่าแบบว่าเป็นคนคิดมาก เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนแบบว่าที่มันเป็นด้านไม่ดีอะ แอดเชื่อว่าคุณฝ่าฟันได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์เป็นเรื่องของความสุข ดังนั้นอย่าเอาความทุกข์มาจับตัวจนกระทั่งไม่ลุกทำอะไรนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีไง แอดเสียดายแทน แอดก็เป็นธาตุลมเหมือนกันนะ ดาวแอดยังไม่เข้าขนาดนี้เลยนะคะ นี่เป็นธาตุลมที่ดาวเข้าอุดมเกณฑ์เต็มไปหมดเลย ต่อไปนะคะ สำหรับเรื่องของ คนโสดเนี่ย ต้องบอกว่าคนโสดมีโอกาสพบเจอคนจริงใจ แต่คุณจะจริงใจกับเขาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง บางคนก็เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนไกลด้วยนะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ย เล่นตัวมาก ลัคนาราศีกุม 46 อยู่ในเรือนนี้อาจจะคุยหลายคนอย่างที่แอดมินบอกก็ ถ้าใครไม่ชอบ ถ้าเจ้าตาไม่ชอบใครก็ตัดจบนะคะ อย่าดึงไว้ อย่าดึงไว้นะ ต่อไปในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บบ้าง โอ้โรคภัยไข้เจ็บ แอดว่าไม่มีแข็งแรง ลัคนาราศีกุม คุณแข็งแรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะป่วยกับออฟฟิศซินโดรม หรือว่าถ้าคุณทำงานหนักแบบเป็นพวกวิศวกร พวกเกษตรกร พวกอะไรแบบเนี้ย มันจะเจ็บไข้ มันจะไปตากดงตากแดดปวดหัวตัวร้อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ออฟฟิศซินโดรม นิ้วตึงกระดูกตึงหัวไหล่ตึงปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ระวังรักษาสุขภาพ ลัคนาราศีกุมดีหมดเลยสบายใจไหมคะ ช่วงระยะเวลานี้กุมจะต้องได้รับอะไรล่ะ ลาภพันธุนะคะ โชคลาภความสำเร็จบ้านช่องห้องหอรถลาม้าช้างจากคู่ครองคนรักอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินได้ทอง จากการงานอาจจะได้โบนัสนะคะ ได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากบ้านรถที่ดินทรัพย์สินด้วยนะ โอเค ลัคนาราศีกุมนี้แทบจะไม่ต้องให้กำลังใจและ แต่เอาใจช่วยขอให้กวาดให้เรียบนะคะ ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ในทุกทางในทุกเรื่องที่แอดทำนายมา อยากให้ตรงมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ